แล้ว
พอยัง
สวัสดีครับนี่คือบ่อน้ำพุร้อนของเราที่เรามาถึงนะครับ
ใช่ครับ มือ
ใช้ระยะเวลาไกลมาก
ไม่มีคนมาเลย
อย่า
น้ำท่วมกรุงเทพเยอะกว่า
โดนมือนี่
บ่อน้ำพุร้อนสุดยอด
ร้อนมาก
น้ำท่วมกรุงเทพเยอะกว่า
ต้มมาม่าได้เลยเนี่ย
ควันนี่ปุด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 ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่าครับ มีคนนำไข่มาต้มนะครับ นี่
เราก็จะไปกินไข่
คนนำเรามาเที่ยวอยู่ไหนครับ
โอ้ยขาเขอร้อนหมด
คนนำเรามาเที่ยวอยู่ไหนครับ
คนนำเรามาเที่ยวอยู่นู่น นั่งหลบเต็นท์นี่
ข้ามไปไงวะ
สุดยอด นั่งสบายใจ โอ้ย
ในรายการญี่ปุ่น
แล้วทำไมพี่เต้ไม่ลงมา
นี่นะครับ น้ำพุร้อนยิ่งใหญ่ของเรา มีอยู่แค่นี้ มา หลายสิบโลมาก ดูภูเขา น้ำพุร้อนมีแค่นี้ครับ แค่นี้ร้อนมาก
เขาบอกว่าอีกที่หนึ่งดีมากเลย อยู่ห่างจากเชียงใหม่10 กิโล
แล้วช่างกล้องจะไปยังไงครับเนี่ย ที่ไหนภูเขาไฟพี่ เดี๋ยว ตอนนี้เราต้องเดินทะลุไปเรื่อยๆนะครับโดยการเหยียบหิน
อุ่นๆโอ้ยเย็ดแม่
ของเรานี้กรรมฐานทั้งนั้น เดินต้องระวังนะครับ
ปุ๊บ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 เนี่ย
นี่อันตรายน้ำร้อน 95 องศา 97 นะครับ ร้อนสุดๆ ดูจากควันที่พวยพุ่งออกมานะครับ ร้อนมาก ไม่น่าจะไหวครับอย่างนี้ ลงไปแช่คงแป๊บเดียวครับ ข้างในสุกหมด โย ถือว่าร้อนทีเดียวครับน้ำพุร้อนนี้ ทำเอาหน้าตึงกันเลย นี่
เป็นหินอ่อน หินน้ำตก
ดูผู้ร่วมทริปเราจะสนุกสนานมากนะครับในการมาน้ำพุร้อน
เย้ฮุเล่
มือพอง
ฮุเล่
แหมสนุกสนานกันจริงๆนะ เหมือนจะชอบ
จุ่มเต็มๆ ฮุเล่
มีแมงมุมด้วยแมงมุมอาศัยอยู่
ไหน
เนี่ยน้ำร้อนมีแมงมุมอาศัยอยู่นะครับ
ไปเถอะท้องร้องแล้ว ฮุเล่สนุก
ไปครับผมขอตัดภาพมาแค่นี้นะครับ ไม่ไหวแล้วอับอายเหลือเกินในการมาน้ำพุร้อน
มัน